สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก ประมวล ซัดประยุทธ์ จะหน้าทนไปถึงไหน จี้วิรัชยุติปฏิบัติหน้าที่ นายประมวล เอมเปีย หัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดิน เรียกร้องวิรัช รัตนเศรษฐ ประธานวิปรัฐบาล ยุติปฏิบัติหน้าที่ หลังอสสจะยื่นสำนวนคดีทุจริต สนามฟุตซอลต่อศาล จี้นายกรับผิดชอบ ชี้ คนงาบงบแผ่นดินมีอีกอื้อ นายประมวล เอมเปีย หัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดิน กล่าวถึงกรณีที่ประชุมร่วม คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.และอัยการสูงสุด หรืออสส.มีมติแจ้งคำสั่งฟ้อง นายวิรัช รัตนเศรษฐ สสบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐ และประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล หรือวิปรัฐบาล ทุจริตในการจัดสร้างสนามฟุตซอล ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา โดยอสส.จะยกร่างคำฟ้อง หกสิบ วัน ก่อนส่งศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองว่า นักการเมืองที่ถูกปปช.และอสส.ซึ่งเป็นองค์กรตรวจสอบชี้มูลการทุจริตประพฤติมิชอบระดับชาติ และทนายแผ่นดินชี้มูลสั่งฟ้องคดีเช่นนี้ ก็สมควรจะต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ในทุกตำแหน่งทางการเมืองที่เป็นอยู่ เพราะนักการเมืองซึ่งเป็นคนอาสาเข้ามาทำงาน และเป็นตัวแทนของประชาชนจะต้องมีจิตสำนึก มีคุณธรรม มโนธรรม และจริยธรรม ความละอาย และเกรงกลัวต่อบาป ที่สำคัญที่สุดคือ อย่าทำความชั่วเสียเลยดีกว่า โดยเฉพาะตำแหน่งล่าสุดที่เพิ่งได้รับเลือกให้เป็นประธาน คณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งจะเป็นกฎหมายหลักสูงสุดของประเทศ หากทำหน้าที่ต่ออาจถูกสังคมครหา หรือเกิดคำถามต่อสังคมได้ว่า กฎหมายสำคัญสูงสุดของประเทศ ถูกยกร่างโดยกมธ.ชุดที่ตัวประธานถูกชี้มูลทุจริต รู้ถึงไหนก็อายถึงนั่นที่แปลกกว่านั้น คือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ที่วันหนึ่งเคยกล่าวหานักการเมืองว่า เลว ชั่ว โกง แต่กลับนำคนพวกนี้มาเป็นฐานการเมืองในรัฐบาล เพื่อสืบทอดอำนาจอันเน่าเหม็นต่อ โดยไม่ตะขิดตะขวงใจ จึงอยากถามดังๆผ่านสื่อว่า เมื่อไหร่นายกจะสลัดนักการเมืองสีเทาๆออกไปจากรัฐบาลท่านเสียทีทั้งนี้พรรคหลักของรัฐบาลมีคนถูกชี้มูลการทุจริตเช่นนี้ ท่านจะไม่รับผิดชอบการโกงกินเงินงบประมาณแผ่นดินเลยหรือ ในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีจะน่าทนไปถึงไหน ซึ่งยังมีอีกหลายคนในรัฐบาลก็ยังโกงกินกับเปอร์เซ็นต์เงินงบประมาณอยู่ ท่านนายกไม่ไหวก็ยุบสภาหรือลาออกไปเถอะ ประชาชนจะตายกันหมดแล้ว นายประมวลกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ